ว่าน ว่านอนเหรอ กินปะ เอาไหนเอานี่เหรอ เอานี้ด้วยปะ อ่ากินหรอก <laughs> คืออะไร คือขนมปัง <laughs> เออดมดูก่อน เออเอาเอาแกะไม่เป็นโอ้โหโยนทิ้งอีกเกือบโดนพ่อเนี่ยรู้ไหมเนี่ย โอ้ยอ้วน กินเป็นป่ะ กินเป็นไหมเนี่ยลูกเรียกว่าลูกอะไร ฮะ กินเป็นป่ะ อืม อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ยอืม <laughs> เฮ้ย อ่ากินเป็นป่ะ เอ้ย มันบอกชื่อให้ถูกทีลูกอะไร ที่จอกินลูกอะไรวะฮะ เอออ่ะลองชิมดู วันนี้ จอไม่ค่อยเคยกินอันนี้อืม ไงนั่งไหนเหรอเยสีไม่มาเล่นด้วยเหรอ ฮะ เยสีไม่ค่อยได้มาหาจอเลยเว้ยเยสี จอนั่งเล่นสบายสบาย เออแซ่บแซ่บ หวาน อร่อยไหมอ้วน ฮะ อ้วนครับ อ่าอ่าดูลูกไม้ลูกลูกไม้ ไปจับไข่ตัวเองนะเออ นั่นแหละลองชิมดู นี่วันนี้โยมมาถวายนะก็เลย ถือมาเผื่อจอ อร่อยไหมครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาแล้วนะวันนี้ยามเช้าๆก็เลยมา เล่นกับท่านประธานจ๋อลูกเณรทำงานอยู่ เดี๋ยวก็คงจะมาไลฟ์สดจ๋อ กินดังจับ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 เลยอ้วนอร่อยไหมครับ คือคืออมโอ้ยแซ่บ แซ่บอีหลี ก็ บ้านจ๋อนะโยมนะนี่นะก็เก็บพับผ้าเรียบร้อยคนโยมนะหวายคือมีศูนย์หกทั้งสี่เนาะศูนย์หกคือเก้าศูนย์นี่โยม เนี่ยก็จะมี นะบ้านของจ๋อมีแค่นี้นะก็โยมนะอ่าผ้าเพื่อเก็บไปซักหมดแล้ว เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนผ้าใหม่นะโยมพี่จิมเล็กเอาผ้าเป็นผ้าห่มเล็กๆมาถวายจ๋ออยู่เดี๋ยวจะได้ซักแล้วก็มาให้จ๋อ อร่อยไหมครับ เนื้อยอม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 เลย แต่อ้วนของเรา <laughs> ยังไงอร่อยไหม ฮะก็คือ แซ่บคนเดียว อร่อย นี่ จ๋อกินเป็นหมดทุกอย่างเลยลูกฮะ จ๋อกินอะไรไม่เป็นบ้างเนี่ย หืม กะปิใช่ไหม ลิงไม่ค่อยชอบกะปิ อาตมาภาพเกิดปีลิงก็ไม่ค่อยชอบฉันกะปินะโยมนะแต่โยมมักที่จะทำ น้ำพริกกะปิมา ถวายกันนะก็ ถ้าไม่มีจริงๆก็กินได้คุณโยมอาตมาก็ฉันได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบแค่นั้นเอง พริกผงใส่น้ำปลาอร่อยกว่า <laughs> อาจจะประมาณนี้ เปิดเป็นไหมเปิดเปิดดีๆที่ไปกัดยังไงอ่ะ อืมนั่นแหละเออแค่นั้นเอง ของแซบของจ๋อมาอีกแล้ว มันเหลือในตู้เย็นลูกของแซบ <laughs> อ้าว ไม่แซบแล้วเว้ย เออ ทำไมไม่อร่อยแล้วลูก ฮะเออสู้ลิ้นจี่ไม่ได้แล้ว สวัสดียามเช้าๆบรรดาญาติโยม นะก็เอามาให้ท่านประธานจ๋อกิน แซ่บๆ ทำไม อร่อยไหมลูก เป็นยังไง <laughs> เออ เฮ้ยบัดเอ้ย อ่า มีการเลียก่อนนะมีการเลียก่อน เออมีการเลียก่อนว่านเฮ้ย <laughs> แซ่บๆคนเดียว โอเคเข้าไปก่อนนะลูกนะบ๊ายบาย บรรยากาศบ้านจ๋อคนเดียวนะ สะอาดร่มรื่นนะมี น้ำด้วยนะนี่คือสภาพบ้านจ๋ออันนี้เปิดเอาไว้คนโยมจ๋อชอบไปนอนในนี้นะเลยเปิดอันนี้เอาไว้นะ มีพัดลมพร้อม ใช่ไหมอ้วน อ้ายอ้วนเอ้ย ไหน ไปไหน <laughs> เฮ้ยเออเท่ๆอ้าว ไหน หืม ไงลูก <laughs> จ๋อจ๋อ เฮ้ย ไหนลูกหืม โอ้ย ลิงอ้วนลิงอ้วนเอ้ย นั่งสบายสบายคนเดียว <laughs> เออนั่งทำไมอ้วน ฮะ <laughs> นั่งอะไรเออเอ้ยอ้วนกูเนี่ย อืม หาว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 มา อากาศดีคนโยมนะหลังจากที่ฝนตกนะตอนใกล้สว่าง นะ